Mac Cosmetics จัดลุคน่ารักให้น้องลิสอีกแล้ว ลุคนี้นะครับชาวเน็ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อีแม่ใจบางมาก สวยมากหุ่นดีขาสวย ผิวสวย สวยยันไหปลาร้ากันเลยทีเดียว เรามาเริ่มดูกันนะว่าชาวเน็ตเขาว่าไง หลังปล่อยคลิปออกมาให้ชาวโลกได้เห็นกัน ชาวเน็ตบอกว่านะครับหน้าม้าบางใจเราก็บางด้วยนะคะ คนขาสวย ชาวเน็ตก็บอกว่านะครับแม็กเนี่ยส่งนางฟ้าลิซ่าแปลงกายลงมาเดินดิน สวยเหลือเกินค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่านะ สวยหวานมีเสน่ห์ดูลงตัวทุกอย่างเลยนะ ชาวเน็ตบอกว่านะ สวยตาแตกภูมิใจลูกผมยาวแล้ว สวยเวอร์ จัดมาแล้วจัดตามเลยนะ ชาวเน็ตอีกคนนะครับบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้รองพื้นของแม็กตามน้องลิสแล้วเนี่ยคือเลิศจริง ตบทีเนี่ยหน้าเด้งทั้งวันย้ำว่าทั้งวันจริง ๆ เลยนะ ยิ่งวันไหนแดดออกหน้าไม่มีหมอง มันยิ่งดู bright มาก ซึ่งคนใช้เนี่ยไม่ได้สังเกตเลยนะ แต่หลายคนทักเยอะมากว่าใช้รองพื้นอะไรทำไมออกแดดแล้วหน้ายิ่งกระจ่างของเขาดีจริงนะ ไปตามกันเลยนะคะชาวเน็ตอีกรายบอกว่านะ มาแนวนี้อีแม่ใจบางมากสวยมากหุ่นดีขาสวยผิวสวยกันเลยทีเดียว ชาวเน็ตคนนี้บอกว่านะครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโก้วาที่หนูอยากได้ สวยคักแท้ละแม่บาร์บี้ในชีวิตจริงแม่สวยจริงๆนะครับเซตนี้ของลิซ่าก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมทานข้าวเที่ยงเสร็จอิ่มท้องพอดีก็มารับชมอาหารตาผ่านคลิปของเครื่องสำอางแม็ก present by ลิซ่า Blackpink กันจะบอกว่าไงดีล่ะครับคุณผู้ชม สะกดทุกสายตาจริง ๆ เลยนะครับ แต่ละเม้นต์นี่บอกเลยนะครับ จะไม่ให้รักน้องลิซ่าได้ยังไง เต้าลิศทั้งสวยและน่ารักขนาดนี้ เซตนี้นะครับขยี้ใจบิงนะครับให้ไปซื้อเครื่องสำอางแม็กกันตามรัวๆเลยนะครับ ชอบเซตไหนอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับคุณผู้ชม